อีกหนึ่งเหตุการณ์ลักขโมยนะครับที่คนใกล้ชิดเนี่ยนะครับโดยเข้าไปจับผู้ดูแลห้องเช่าซึ่งกลายเป็นขโมยเองครับใช้กุญแจสำรองเข้าไปนะครับแล้วก็ไปขโมยทรัพย์สินมีค่าแล้วก็เลือกห้องที่เจ้าของออกไปธุระหลายวันล่าสุดครับขโมยรายนี้นะครับมีการขโมยรถจักรยานยนต์อ้างนะครับหรือบอกเจ้าของไปติดตามครับ ตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลานำโดยร้อยตำรวจเอกสรายุทธอังสุภานะครับรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่และหัวหน้าชุดปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่จับกุมนายอภิชาติใจโตอายุสามสิบแปดปี เป็นชาวมาจากตำบลโคกสักอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงซึ่งมาทำงานเป็นผู้ดูแลห้องเช่านะครับบ้านเลขที่สิบเก้าซอยสามสิบสองถนนเพชรเกษมเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ แต่ได้กลับกลายเป็นโจรเสียเองครับโดยใช้กุญแจสำรองที่เก็บไว้กับตัวเนี่ยนะครับและก็ไขเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในห้องเช่า โดยเลือกห้องที่ผู้เช่าเดินทางไปทำธุระหลายหลายวัน และมีการขโมยสิ่งของมีค่าทั้งทีวีกระทะไฟฟ้าและกระเป๋าสะพายของผู้หญิง โดยพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะนำไปจำนำส่วนกระเป๋าสะพายสวยๆน่ารักน่ารักเนี่ยก็จะนำไปให้แฟนครับและยังพบตั๋วจำนำอีกหนึ่งใบซึ่งนำทีวีไปจำนำไว้ที่โรงจำนำเอกชนแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่และผลตรวจปัสสาวะของโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็ยังพบนะครับว่ามีสารเสพติดอีกด้วย ล่าสุดได้ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ Honda Sonic ทะเบียนขอไข่รอเรือหนึ่งสามหกสงขลาที่เจ้าของจอดไว้นะครับหน้าห้องเช่าและออกไปทำงาน และเจ้าของได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.หาดใหญ่ตำรวจชุดปราบปรามโจรกรรมรถของสภ.หาดใหญ่จึงรีบสอบสวนจนทราบว่า นายอภิชาติซึ่งเป็นคนดูแลหอพักขโมยไปและตามไปจับกุมได้ที่บริเวณซอยสิบสะพานดำตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่ครับ จากการสอบสวนนายอภิชาติให้การว่าของมีค่าเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ขโมยมาก็จะนำไปจำนำและจะรีบไปไถ่คืนก่อนที่เจ้าของห้องจะกลับมาพบเพื่อไม่ให้สงสัย แต่ก็มาถูกจับกุมเสียก่อนครับโดยเงินที่ได้มาจะนำไปซื้อยาบ้ามาเสพรวมทั้งใช้หนี้ส่วนของมีค่าอื่นๆหรือว่าเครื่องประดับผู้หญิงเช่นกระเป๋าสะพายก็จะนำไปฝากแฟนครับ ส่วนรถจักรยานยนต์นั้นอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจขโมยแค่ยืมมาขับก่อนเพราะว่าเจ้าของได้จอดไว้หน้าห้องเช่าและออกไปทำงานกะว่ารอให้เจ้าของห้องกลับมาก็จะบอกและเอารถมาคืนให้แต่ก็ถูกเจ้าของรถแจ้งความรถหายและตำรวจตามจับได้พร้อมกับสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์และส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ดำเนินคดีต่อไปครับนั่นก็เป็นการอ้างนะครับของเอาไปจำนำคือเข้าไปขโมยในห้องแล้วเอาไปจำนำแล้วกล่าวว่ากว่าเจ้าของเขาจะมาเนี่ยตัวเองก็จะไปไถ่ถอนคืนออกมาแล้วเอาแล้วก็จะเข้าไปอีกทีหนึ่งเอาของไปวางไว้ให้ส่วนมอเตอร์ไซค์เหมือนกันไม่ได้บอกเจ้าของครับเพราะว่า จะยืมเอาไปชั่วคราวครับอะไรทำนองนั้นแล้วก็กะว่าจะเอารถมาคืนแต่เจ้าของดันนะครับ เนี่ยครับคนนี้เสื้อเหลืองเนี่ยบอกว่านายอภิชาติบอกว่าเจ้าของนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีซะก่อนตัวเองก็เลยถูกจับจริงๆว่าจะเอาไปคืนละอะไรประมาณนั้นครับท่านผู้ชมครับ